ให้ฉันเป็นยาวิเศษที่ทำให้เธอลืมวันช้ำๆวันใดที่เธอพลาดพลั้ง ให้ฉันนั้นได้รับรู้ ลา ลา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  ลา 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 ลาลาลา ใครสักคนกำลังจะหมดแรง ในสายตามีในแฟงบอกในความอ่อนล้าและมืดมน ดูเหมือนเธอจะลอยไปกับลม เธอไม่กลัวจะเปียกฝนไม่มีจุดหมายฉันไร้ทิศทางมองเธอแล้วฉันทนไม่ไหว เปิดประตูให้ฉันเข้าไปแบ่งความอ่อนล้าของเธอให้ฉันจะได้ไหม ให้ฉันเป็นยาวิเศษที่ทำให้เธอลืมวันช้ำๆวันใดที่เธอพลาดพลั้ง ให้ฉันนั้นได้รับรู้จะขอเป็นยาวิเศษแบ่งเบาความทุกข์ที่เวียนซ้ำๆความจริงใจไม่เคยคาดหวัง ฉันขอแค่ได้เฝ้าดู ฉันเป็นเพียงแค่คนที่ผ่านมา ไม่มีคำอธิบายว่าเหตุใดที่ฉันเป็นห่วงเธอ เธอไม่ต้องกังวลเมื่อได้เจอ แค่ให้ฉันดูแลเธอไม่ต้องการอะไรสักอย่างในวันนี้ฉันทนไม่ไหว เปิดประตูให้ฉันเข้าไปแบ่งความอ่อนล้าของเธอให้ฉันจะได้ไหม ให้ฉันเป็นยาวิเศษที่ทำให้เธอลืมวันช้ำๆวันใดที่เธอพลาดพลั้ง ให้ฉันนั้นได้รับรู้จะขอเป็นยาวิเศษแบ่งเบาความทุกข์ที่เวียนซ้ำๆความจริงใจไม่เคยคาดหวัง ฉันขอแค่ได้เฝ้าดู ฉันนั้นไม่อยากจะรับรู้ในสิ่งใด ฉันไม่ได้ต้องการหาในคำตอบฉันนั้นแค่อยากให้เธอรู้ฉันนั้นทนมองดู ไม่ได้ ให้ฉันเป็นยาวิเศษที่ทำให้เธอลืมวันช้ำๆวันใดที่เธอพลาดพลั้ง ให้ฉันนั้นได้รับรู้จะขอเป็นยาวิเศษแบ่งเบาความทุกข์ที่เวียนซ้ำๆความจริงใจไม่เคยคาดหวัง ฉันขอแค่ได้เฝ้าดู ให้ฉันเป็นยาวิเศษที่ทำให้เธอลืมวันช้ำๆวันใดที่เธอพลาดพลั้ง ให้ฉันนั้นได้รับรู้ จะขอเป็นยาวิเศษแบ่งเบาความทุกข์ที่เวียนซ้ำๆความจริงใจไม่เคยคาดหวัง ฉันขอแค่ได้เฝ้าดู
ขอต้อนรับน้องกวางอาริสาหอมกุ่นนะครับเจ้าของฉายาเจ้าหญิงดิสนีย์เมืองไทยนะฮะนี่
เย้
สวัสดีครับน้องกวาง
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ครับเสีย
ะ
ะ
งใสมากเลยลูก
เสียงหวานขอบคุณมากค่ะ
เสียงเพราะมากอ่ะน้องกวาง
แต่งตัวน่ารักด้วย
ถึงกับเรานั่งอึ้งกันเลยนะ
ยืนคู่น้องกวางหน่อยใครดูดีกัน
มันจะเทียบทำไมล่ะฉันก็ยิ่งห่างๆน้องกวางอยู่
นี่เขาเรียนแบบ
กำลังคิดใน
น้องอินนี่
อะไร
ใจเลยนะพี่ย่า
ทำไมนะ
น้องแจ็คว่าถ้าพี่คาดผมแบบน้องกวางคงเหมือนมวยตับจากเนาะ จะคงไม่เหมือนน่ารักแบบเขานี่คือซิงเกิลใหม่ล่าสุดน้อง
จริง
ใช่ค่ะ
กวาง
ใช
ซิงเกิลใหม่ล่าสุด่เลยครับ
ชื่อว่า
ครับผม
ยาวิเศษค่ะ
ยาวิเศษ
น้องกวางอยากเห็นน้องกวางแบบแนะนำตัวเป็นแบบการ์ตูนอย่างเงี้ย
อ๋อ <laughs> ได้ค่ะ
ต้องทำไง
สวัสดีค่ะน้องกวางอลิสาหอมกุ่นจาก BC Telo Music ค่ะ
ว้าว
โอ้ยเสียงนะโหการ์ตูน
สวัสดีค่ะไหนนี่ค่ะจากถนนคูบอล ไม่มีใครจับกล้องต้องมาจับค่ะ
อยู่แต่คู่บอลเหรอคะ
ได้อยู่นะอยู่คูบอลค่ะไกล
ได้อยู่ได้อยู่นี่เอาอย่างนี้ขอ
ไกลมาก
ฮะ
ให้น้องกวางเนี่ยร้องเพลงแบบเสียงเป็นดิสนีย์เหมือนตอนที่พี่ออดิชั่น Thailand Got Talent หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับสบายมากครับได้ค่ะ
คิดถึงอ่ะเสียงงั้นอ่ะ
มาสิเพื่อนตัวน้อยเรามาร้องเพลงสุขสันต์เวลาทำงานด้วยกันเพลงด้วยความมั่นใจให้มันก้องดังมาพร้อมพลังเพื่อรวมพลังที่ไม่มีหดหายกวาดถูรอยในครัวให้สดใสไปกับเพลงที่ร้อง
โอ๊
เฮ้ยอย่ายอมน้องอินนี่อย่ายอมน้องอินนี่อย่ายอม
ยโอ๊ ยอะไรนี่น้องอีนี่สู้เขาอยากจะบอกเลยว่าถ้าออกจากบ้านเกิน
สู้
6:15 รถติดบนเลียบด่วน จะร้องได้ไงเรา ไม่ได้เตรียมไว้เลยน้องกวางทำได้ไงขึ้นลงขึ้นลงอ่ะทำยังไงทำที่ไหนพูด หนูฝึกเหรอหนูฝึกเหรอพูดสิ
ฝึกค่ะใช้เวลาฝึกใช
หรอขึ้นลงขึ้นลงเลยอ่ะ
่
ทำยังไงอยากส่งลูกหลานไปเรียนมันคือหนูเรียนร้องเพลงเหรอคะ
เรียนร้องเพลงด้วยค่ะก่อนเรียนร้องเพลงมาตั้งแต่ม.4 แล้ว
ม .4
แต่เรา
ค่ะ
แล้ว
ชอบวิธีการร้องในสไตล์นี้แล้วก็เลย
ใช่ค่ะเพราะว่ามันเหมือนร้องเข้าปากอะค่ะแล้วก็ไม่ค่อยเจ็บกรามด้วย
ครับ เพราะว่าต้องบอกว่าที่เขาเจ็บกรามเนี่ยคือจริงๆแล้วตอนกรามเนี่ยฮะ
กราม
เขาเลยชอบร้องแนวดิสนีย์ตอนนี้เนี่ยนะเพราะว่าแนวอื่นที่เขาร้องเนี่ยคือร้องจนกรามค้างเลย
กรามค้าง
กรามค้างเลยนะฮะ
แนวไหนที่หนูร้องกรามค้าง
ก็เพลงสตริงทั่วไปแหละค่ะปกติกวางเมื่อตอนม.5 ม.6 กวางทำงานร้องในร้านอาหารค่ะ และร้องทุกวันเลยแล้วก็ร้องด้วยร้องผิดวิธีด้วยก็เลยเจ็บกรามจนค้าง
อืม
อ๋อปวดกราม
ไปหาหมอ
ไหนลองร้องให้ดูหน่อยละกรามค้างโชว์สิ
เออยังไงสิ
ลองถ้าลองจับตรงนี้ <laughs> ถ้าลองจับตรงนี้จะ
แล้วถ้าค้างอีกรอบจะทำยังไง
โอ๊ยก๊อกแล้วพี่ย่า
เฮ้ยจริงเหรอ
ฮะ
ดีเจกรามก๊อก
อุ้ย
เนี่ยค่ะมันจะเป็นแบบนี้คือ
เออก๊อกแรงมาก
ลองเนี่ยถ้าหนูอ้ามากกว่านี้มันจะหลุดออก
หนูก็เลยมาสายดิสนีย์ดีกว่าเพราะว่ากรามจะได้ไม่เจ็บกรามมาก
ใช่ค่ะ ในความรู้สึกหนูมันเหมือนพูดอะค่ะเหมือนพูด
หรอคือเหมือนพูดเลยเหรอ
<laughs> เหมือนพูดเลยไม่ต้องอ้าปากมาก
โอ้ยเจ๋งอะ
จนได้รับฉายาว่าเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์เมืองไทยเลยนะ
อือหือ
โอ้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้เพราะว่าเขาร้องสายนี้ไง
ใช
ถูกต้องอย่างนี้แนวนี้ดีกว่ายืนแนวนี้ไว้นะครับ
่ นี่แล้วก็มีคลิปที่ร้องเพลงใช่ไหมคะร้องเพลงดวลปะ
อ๋อ
เออกับเจสซี่เจใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
โอ้อยากเห็นนะมีไหมคะ
นะยังไงอะคะคือคลิปนี้ต้องบอกว่าดังมากมียอดคนวิวนี่เยอะมากเลยทีเดียวนะคะ 7ล้านวิว
พี่อยากดวลด้วยไม่ใช่อะไร อยากดวลกับเจสซี่เจด้วย
โอ้
โอ้โหเดี๋ยว
ไหนสิไหนสิ
โชว์สดๆหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เออเอาสิน้องกวาง
อ่ะไหนลอง
I got on it when I got you and I look around me to see the sweet light. I'm stuck in a dark but you're my flashlight. You getting me through the night.
หนูอายุเท่าไหร่เนี่ย
19ค่ะ
โอ้ทำไมถึงว่ามีพรสวรรค์ดีอย่างนี้เลยอ่ะ
ใช่สัตว์
น้องอินนี่น้องอินนี่
พอแล้วค่ะ
เราก็นึกว่านะจะมีพิธีกรของเราสู้ได้ทุกอย่าง
โอ้ อยากจะร้องก็อยากจะร้องอย่างนี้ให้ได้
พอแล้วพอแล้ว
แต่
พอแล้วป้า
พอแล้วค่ะ
โอ๊ยตายตายนี่แต่ว่ามีอยู่คลิปหนึ่ง
จ้ะ
อยากที่จะให้น้องกวางเนี่ยช่วยแบบพากย์เป็นเสียงดิสนีย์หน่อยได้ไหมคะ
เออ
นะ
ได้ค่ะ
คือมีหมูอ้วนคนหนึ่งกำลังแบบพยายามลดน้ำหนักเดี๋ยวลองดูคลิปเลยดีกว่า
อ่
เออ
นะ
แล้วตอนจบ
า
ลองดู
แล้วภาพตามคลิปเลย
แล้วตอนจบหมูตายหมูตาย
ใจเย็นใจเย็น
โอ้นี่เหรอ
เอาเลยครับ
เอาสิน้องกวาง
จะจบไปแล้วลูก
นี่เดี๋ยว
ดราม่าดราม่า
ถ้าหนูไม่พลาดนะ
เดี๋ยวนะคะ ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ก็ฉันไม่ไหวแล้วนี่นะ ไม่อยากลดแล้วเหนื่อยแล้ว <laughs> เฮ้ย นี่กว่าผมจะกินได้ขนาดนี้จะให้ผมมาลดได้ยังไงเรา เหนื่อยจังเลย โอเคค่ะ
ดูสภาพ
สงสารน้องมากสงสาร
เหนื่อยเนาะเหนื่อยมะอ่อนล้ามะ
เหนื่อย แล้วเช้าไง
ไม่แล้วเข้าใจพูดนะกินมาได้ขนาดนี้แล้วจะให้ลดโอ้โห
ตอนเช้าด้วย
นะฮะ
สุดยอดอ่ะ
แล้วก็น้องกวางเขาก็คอยร้องเพลงแล้วก็อัพเขาเรียกว่าอะไรภาษาโซเชียลเขาเรียกว่าอะไรอัพคลิปใน YouTube อยู่ตลอดพูด
ใช่ใช่ค่ะ
นี่
เป็น
พูดถึงเพลงยาววิเศษหน่อยดีกว่าเป็นซิงเกิลแรก
อยาก
อ้าวเฮ้ยตัดเฉยๆ
ในชีวิต
เอ้ย
อย่างนี้
เอาเรื่องผล
เฮ้ยเดี๋ยว
ก็ถามน้องนี่ยัง
งานเขามั่ง
เสีย
ไม่จบ
เอาเรื่อง
ฟอร์ม
เลย
ผลงานเขามั่ง
ก็นี่พูดถึงผลงานที่เขาอัพคลิปใน YouTube ไง
แค่สับสนไม่รู้จะถามยังไงเท่านั้นเอง
ไปนอนไปนอนไป
ยังไงยังไงยังไง
ใช่ไหมหนูจะคอยอัพอยู่ตลอดผลงานหนูจะร้อง
ใช่ค่ะกวางเป็นคนชอบอัพคลิปร้องเพลงคลิปตลกคลิปอะไรแบบนี้ค่ะต้องอัพให้แฟนคลับเห็นตลอดเวลา
แล้วหนูร้องแบบพี่กอล์ฟ Fucking Hero ได้ไหมเป็นแบบแรป
ได้ไหมอ่ะ
อุ๊ย
ถนัดไหม
ได้เหรอได้เห
ไม่ค่อย
คนละสาย
รอเดี๋ยวกามค้างนะ
คนละสายอ่ะ
เดี๋ยวกามค้างนะพี่
คนละสาย
เดี๋ยวถ้าให้ฝึกก็เดี๋ยวได้ฝึกได้ค่ะ
ค้างอีก
เออ
โอ้ผลงานของหนูตอนนี้อะไรคะ
ก็ตอนนี้ซิงเกิลยาวิเศษค่ะเพิ่งปล่อยเลยแล้วก็ตอนนี้กวางมีละครค่ะ
ละค
ใช่ละค
ละครอะไรลูก
ร
รทางช่อง3ค่ะเรื่อง
ค่ะ
แล้วเวลาเล่นละครร้องเป็นละครเพลงหรือพูดปกติ
อ๋อพูดปกติค่ะ
อ๋อหรือว่าเป็นละครเพลง
เรื่องอะไรอะคะ
เรื่องนางอายค่ะเป็นเอามารีเมคใหม่ใช่
อื ม
ยอด
ตอนนี้ถ่ายทำอยู่ค่ะ
นางอายของพี่จ๋า
ใช
ใช่ใช่ของพี่จ๋าค่ะ
หนู่แสดงเป็นอะไรคะ
หนูแสดงเป็นแก๊งเด็กนักเรียนประจำค่ะเป็นเพื่อนนางเอกโดนกลั่นแกล้ง
อือหือ
ต้องติดตามเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วเพลงจะดาวน์โหลดอะไรยังไงคะ
ช่องทางดาวน์โหลดตอนนี้มีให้ดาวน์โหลดแล้วทั้ง iTunes Deezer KKBox KlickPlay แล้วก็ Line Music ครับส่วน
ครับ
ตอนนี้ซิงเกิล MV ปล่อยแล้วใน YouTube ช่อง Channel BC Tero Music ค่ะแล้วก็แฟนเพจ Facebook คือ BC Tero Music กับอาริศาหอมกลุ่นค่ะ
อาริศาหอมกรุ่น
ใช่
สุดยอดเลยน้องกวาง
ก็ดาวน์โหลดกันเยอะๆนะวันนี้ขอบคุณน้องกวางนะคะ
ขอบคุณครับน้องกวางครับ
หล่อที่สุดเลย
ค่ะ
คลิปจบแล้วครับ ตอนนี้คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ เพื่อจะดูคลิปอีกมากมายใน Woody Talk Channel ครับ
ครับ
กดเลยค่ะ
กดเลย
เอา
อ่ะเขายังไม่
นั่งมองหน้าทำไมคะทำไมไม่กดอะคะ
เอาทำไม
กดตรงนี้ตรงนี้
กดเลยครับ
เอาแจ็ค
เออกดดิไม่กดก็ปิดเครื่องไปเลย
กด อ้าวไม่
เอา
กดห้ามปิด
ไม่เอาไม่เอา
กดเดี๋ยวนี้เลย
กด
จะไปง้อเขาทำไมอ่ะก็
กด
กดเดี๋ยว
ไปดูรายการอื่นไป
เอาไม่เอากดเถอะ
อ๋อ
ไล่ออกเลยคนเนี้ยกดเลยค่ะ
เอากดก็ได้อะ
งั้นกดอ่ะกด